สวัสดีครับ ชายเลิฟ มาแล้วครับ ช่องพลาย เลิฟ มาแล้ว มาแล้ว ไปทำงาน ไปทำงาน มาแล้ว มาแล้ว ย่างนำก้นไอ้เลิฟน่ะ ใส่แหงกับเบิ่งแต่รูปมันกับพ่อ <laughs> เบิ่งแต่รูปคนย่างกับพ่ออะ มึงย่างก่อนเขา เนาะ ถ้าบ่แม่นว่าอันเวรนี่นะ บ่ได้มาดอกเด้อเลิฟนี่ <laughs> นอนอยู่เฮือน มาทำงานกับแม่นิ่มนะคะ แม่นิ่ม เวรเหมือนกันนะคะ มื้อนี้วันเวรแม่นิ่ม โอ้ พ่อใหญ่สินทรัพย์เพิ่นเซาตกมันแล้วตัวนี้เนาะ เซาแล้ว เซาแล้ว มา มุมบักขาเหย้า ขาเหย้าเอ้ย เจอด่านแล้วเฮา เห็นบ่นี่ โอ้ย เพิ่นย่านบ่ได้กินนะ เอา สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับก่อน เออ ใครแน่ ใครแน่แต่บักจ้อยๆ นี่ล่ะเนาะ อ้าว ใครแน่แต่บักจ้อยๆ นี่ล่ะ มายามใดก็ได้กินยามนั้น เอาไป ไปลูก แม่นิ่ม แม่นิ่ม วันนี้มันแฉะ มันแฉะ เฉอะแฉะ ฝนตกเนาะเมื่อคืน กินบนรถเลย บุฟเฟ่ต์บนรถเลย อ้าว ลุย อ้าว กินบนรถเลยลูก เออ หาแม่นิ่มเอ้ย หันหลังมาเด้อ โอ้ หันหน้ามา โอ้ หันหลังมาเด้อ ว่าซั่น <laughs> โอ้ย ถ่ายคลิป เจ้าบ่ต้องคิดต่อบักขาเหย้าดอก บักขาสั้นบ่มา เจ้าบ่ได้กินดอก มาทำงานมาทำงานกันครับ วันนี้มีแขกไหม วันนี้มีแขกไหม มื้อนี้มีแขกบ่
โอ้ยหมดแล้วโอ้ยบ่ได้เอามาหลาย บ่ของเจ้า
โอ้ยมันบ่มีมันมีซ้ำนี่เนาะพุ่นพุ่นอีน้ามอน เอาไปไว้ตะนาเจ้าของเราเจ้าพุ่นไหมอีนางงามพุ่น อีกคนงาม
เพิ่มว่าไปปืนปละไปแล้วจูไปแล้วจู วันเสาร์อาทิตย์นะ
<laughs>
ได้มาว่าการพูดเว้ย ออกไปเฮ็ดไข่ เออ ออกไปเฮ็ดไข่
เออมาเร็วโต้
เฮ็ดหยัง ไป
แล้วถ้าผู้ใดสิพ่อตัวหม่องนี้เนาะ
โอ้ เฮ้ย ตะลุย หากินไก่บ้านอะโพด
<laughs> เฮ็ดปวกแถวนี้นัวอยู่แล้วติ เลิฟเลิฟทำงานครับทำงาน เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะเป็นกำลังใจให้กับชายเลิฟในเด้อครับเด้อ
เปิดไลฟ์
ทำความสะอาดไปบางหมู่เช้านี่เองนี่แต่ว่าพื้นมันแฉะบางหมู่ขึ้นฝนตกแห้งแต่ว่าบ้านย่างบ่มีฝน <laughs> โอ้ยว่าแต่ได้ ฮะ บ้านย่างบ่มีฝนใสบ่ขึ้นบ่ได้ตกตัว เออ ฝนแล่นผ่านจวกหนึ่ง ฮะ มื้อแลงสิท่วมท่วมบ่ย่านย่านบ่ท่วมวะ เข้ามาโลด
ไหน
แต่ก็เด้อเจ้าคือบ่เว้ากันเอาอยู่ เจ้าคือบ่เว้ากันเอาอยู่
โอ้ย
ที่สั่งว่าเห็นเขา ที่ไปรถสั่งไปเห็นตัว
โอ้ ซองเห็นแม่โม่เลยผุ่นซองสอดเลยผุ่นซองสอดจงโปงเลย เออขาจังได๋ยาวแท้
เอาหญ้ามาให้มันกิน
โอ้นั่นแม่อ้อยกินให้หมดก่อน กินให้หมดซะก่อน โอ้ย
มาแล้วแบงแบง
ขายาวเจินเทินเลย ลูกชายข่อย เขาแนมมาไกลๆเขาว่าลูกข่อยเลี้ยงช้างจ่อยแม่นแต่ข่อยสิเถียงเขาจังไดดอก <laughs> มันก็คือแม่นคือเขาว่าอีหลีเด้เนาะแนมเบิ่งนี่ เออ ข่อยจักข่อยสิว่าจังไดดอกข่อยก็ให้กินอยู่นะ อาหารก็ได้ครบห้าหกหมู่อยู่นะแต่เบิ่ง มันลงขาบ่มันบ่ลงท้องบ่ นี่เลิบ สูงมากนะคะ ชายเลิฟสูง ขายาวเจินเทินพุ่น แม่โม่ได้อ้อยมาลักอ้อยลูกมาเสี่ยงไว้เลย พี่ทางพี่เลิฟ แม่โม่เอาอ้อยมาเสี่ยงไว้เด้อ เอาอ้อยมาเสี่ยงไว้หรือถืกใจเจ้าของเพิ่นเจ้าของเพิ่นถืกใจแห้งหัวฮ่าๆเลย ย่างมาพี่มาลอยเอาแล้วเลิฟ บ้าบังอาจเอาอ้อยเฮามาเสี่ยง ดู ขาแม่ สูงส่ำแม่โม่แล้วเนาะ สูงส่ำแม่โม่แล้วเนาะแย่งซ้ำกันแล้วเนาะ แต่ว่าขาแม่ขี่มอเตอร์ไซค์รอดได้เลยเด้นี่ บ่ต้อง นี่แหละก้มหัวน้อยๆนึงก็รอดได้เด้นี่ท้องนี่ รอดได้อะเนาะ เออ มื้อนี้บ่ต้องเอาลงกินทั้งรถเลย ผู้เพ่ แต่ว่าห้ามกินรถกูนะ กินหญ้าได้นะคะหญ้าบนรถนี่กินได้แต่ว่าห้ามกินรถนะบ่มีรถเข็นหญ้าไม่กินอีกเลย มาแล้ว
อ้อยก็บ่กินอะ
10 ต่อ 100 10 ต่อ 100มาทำงานเหมือนเดิมนี่
ลงหอมลงลูก
สาววาลินนี่เพิ่นกินบ่มีขี้ดอกได้สาววาลินนี่ มึงมีบ่ล่ะเลิฟมึงมีหลายส่ำใดเลิฟขนมาแม่วาลินว่า มึงอยากกินได้เลิฟขนมาให้แม่กิน
โอ้ย
คือบ่กิน บ่กินบ่กินใช่เลิฟกับบ่กินมันแฉะบ่คือจังไดหญ้าเอาไว้ทั้งรถนี่แหละบ่ต้องเอาลงไผอยากกินก็กินรถ
กัดหมด
ทำงานทำงานกันครับ
คนมาเที่ยว รถทำมัน
อย่าลืมเข้ามา กด ไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับชายเลิฟด้วยนะครับ สำหรับรายนี้สวัสดีครับ